ขาวค่ะ
อันนาไหมเหรอ
เส้นเล็กก็ได้ เส้นเล็กน่อง
มาแล้วมาแล้วลูกค้ามาแล้วไม่พอ
สวัสดีครับ
เจ็บไหม
สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราก็มาเกาะติดชีวิตพ่อค้า
ชาเย็นหลังแก้วหนึ่ง
ชาเย็นเนาะ
ครับ ผู้ชายขายน้ำที่ขายดีที่สุดในซอย 3
ใส่ปกติที่แม่ขาย
วันนี้เราก็มาเกาะติดชีวิตของลุงเลิศนะครับพ่อค้าขายน้ำ
น้ำบอกทุกอย่างมันบอก
ครับ โอ้ยโทษครับ ด้านข้างก็จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวนะครับ แถวนี้ก็เจ๊แมวครับ ขายดีมากครับ สำหรับใครที่มาทาวน์อินทาวน์ก็ขอแนะนำได้เลยครับ ก๋วยเตี๋ยวไก่เจ๊แมว อร่อยที่สุด เพราะมีอยู่ร้านเดียวครับ
หอยตู้แถวนี้ไม่ได้ใช่ไหมเนี่ยสรุป
สวัสดีก็มาเกาะติดชีวิตพ่อค้าอยู่นะครับ ครับ
ครับ
อันนี้ขายแก้วเท่าไหร่บ้างครับ
20 บาทครับ
โอ้ย ถูกมากครับ ร้านนี้ได้ยินข่าวว่าใส่นมเยอะมากครับ ครับจนลูกค้าบอกว่าพอแล้วโอ้ยอดขายนี่เขาบอกวันละเป็นหมื่นเลยครับร้านนี้ครับร้านเล็ก
แก้วใช่ไหม
ๆครับนี่ครับ
อย่าให้ดังมากนะ
มีทั้งกาแฟโบราณนะครับ เป็นร้านลุงเลิศนะครับ ครับ ใครที่อยู่ทาวน์อินทาวน์ก็ เข้ามาอุดหนุนกันได้นะครับ นี่ก็เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเจ๊แมว เป็นร้านดังในทาวน์อินทาวน์อีกร้านหนึ่งครับเนี่ยครับ แม่ค้าใจดีครับ
มาเด้อมาเด้อ
บางวันนี้เที่ยงครึ่งก็หมดแล้วนะครับ เพราะว่าลงของน้อย ดูครับบรรยากาศครับ
อากาศร้อนเย็น
ครับ ครับ ใครแวะผ่านมาแถวลาดพร้าวนะครับ หมู่บ้านทาวน์อินทราก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันได้นะครับ
3/2ค่ะ
ครับ
เส้นหมี่ค่ะ
ดูครับ
เส้นหมี่ได้แล้วค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ดูครับ น่ากินมากครับ
ไปก่อนนะคะ
ดูขาไก่ตีนไก่นี่ของแท้เลยครับ เนี่ยครับ 40 บาท
ธรรมดา40พิเศษ50
อ๋อครับ ที่สำคัญเขามี เด็ก เด็กน้อยอยู่ข้างครับ สวยงามมาก
ไม่ทอดมันนะคะ
แต่พี่ลูกไม่เอาเสาไฟข้างบน
เอาโกโก้เนาะ
ครับ
โกโก้หมอหมอหมอ
อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ